ขอเสียงหน่อยแล้ว ดวงแก้วลูกท่าเรือ
แม่หรือพี่จ๋า บอกว่า ปีนี้ฤกษ์ดีวันใหญ่ น้องทั้งวันตั้งตารอบอกว่า วันไหว วันใจผู้ชายรูปรออายเพื่อนอายแม่อายพ่อกลัวจะรอเธอเป็นสาย น้องอายเขานัก คนช้ำที่พากันทั่ว ว่าอะไรก็ไม่กลัว กลัวใจของพี่ จะขอก็รีบขอ อย่ารออีกถึงปีหน้าของอื่นก็ขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเรื่องเดิม คนรักว่าไงจะขอก็มาเด้อ พี่จ๋า บอกว่าจะมาขอ ปีนี้ฤกษ์ดีวันใหญ่ น้องทั้งวันตั้งตารอ บอกว่า วันไหว วันใจ ผู้ชายรูปรออายเพื่อนอายแม่อายพ่อกลัวจะรอเธอเป็นสาย น้องอายเขานัก คนช้ำที่พากันทั่ว ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่ จะขอก็รีบขอ อย่ารออีกถึงปีหน้า ของอื่นเขาขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเรื่องเดิม ขอบคุณค่ะ นั่งแล้วลุกไม่ได้ ว่าไงมนลัก จะขอหรือเปล่า ค่ะก่อนอื่นนะคะขอกราบสวัสดีนะคะ นะคะ ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพี่พระอาจารย์นำชัยนะคะมาจากวัดแม่ยะซอง นะคะจังหวัดสระแก้ววันนี้นะคะนับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ แฟนคลับศรรามนะคะทุกทุกท่านเลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วรับชมการแสดงลิเก นะคะก็มากัน อุ่นหนาฝาคั่งนะคะเมื่อคืนนี้ค่าเก้าอี้ได้ประมาณ ร่วมแสนนะคะขาดไม่เท่าไหร่แต่วันนี้ เกินความคาดหมายแต่นับว่าเป็นนิมิตหมายดีงามนะคะแล้วก็อบอุ่นอย่างยิ่งเลยนะคะปีหนึ่งเราก็จะเจอกันครั้งหนึ่งนะคะทำพิธีไหว้ครูเคารพครู เพราะฉะนั้นนะคะดวงแก้วก็ขอเป็นตัวแทน นะคะของศิลปินในทีมงานศรรามน้ำเพชรทุกๆคนเลยนะคะ กราบ ขอบพระคุณแฟนๆคลับ ที่มาจากหลายๆสถานที่ไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารนะคะน้ำดื่ม วันนี้ ตั้งแต่เช้าตรู่เลยน่าอบอุ่นใจ ผลไม้ไหว้ครูนะคะแล้วก็ ทุกๆท่านเลย ไม่รู้จะเปรียบยังไงดี เราเหมือนครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะก็ขอให้รักกันไปอย่างนี้นานๆทำบุญร่วมกันทุกๆปีเกิดชาติหน้าชั้นใดก็จะได้เกิดมาใกล้ชิดกันเป็นพี่น้องกันนะคะ และก็มีความสุขมีความอบอุ่นอย่างนี้ตลอดไป รักศรรามนะคะและก็รักศิลปินทุกๆคนในทีมงานศรรามถ้าหากว่า ศิลปินคนไหนเด็กคนไหนนะคะ มาแล้ว มาอีกแล้ว ทำแบบนี้อีกแล้ว ว่าไงคะที่รัก
น้องจ๋าลุกลุกนั่งลำบากไหม อ่า งั้นยืนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟัง เขาสวยมากอ่ะขนาด เดี๋ยวหาพี่ หาเงินให้ได้สัก สักเจ็ดแสนได้ไหม มันมันขาดอยู่สักห้าหมื่นหน่อยๆเออ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย สี่สิบบาทก็ได้แล้ว ได้ได้สักเจ็ดแสน เพราะว่าเพราะว่าโดม สองล้านสามแสนกว่าบาท ทีนี้รับปากจะช่วยเขาเนี่ยถ้าได้แค่นี้เดี๋ยวปีหน้าต้องมาไหว้สักครั้งหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวปีหน้ามาไหว้ที่ที่นี่อีกอีกปีหนึ่ง ได้สักสักล้านกว่าบาทนะครับช่วยพี่สวิง ครับครับผมนะครับครับศรรามก็ เอ๊ะ ที่รักเราเราช่วยสัก สามสี่หมื่นดีไหม เนาะแล้วก็ให้คนดูสักคนละยี่สิบอ่ะ เอ้ย พี่ว่าได้นะน้องเฮ้ย หรือว่าได้นะป้า ใช้ใช้คำพูดไม่ถูกไงมันเป็นไงมันเป็นนะ เนาะเอาเอาสักที่เจ็ดแสน โอเค ว่าไงนะ อ๋อพี่สาวครับ เฮ้ยผมก็หลานเลย อนุร้องเพลงก็เพลงเนี่ย เมื่อคืนเล่นดีมาก โอ้ยร้องไห้ตลอดนั่งที่นู่นน่ะร้องสงสารเมียกูลุกไม่ขึ้น
พี่ชายคนโตศรรามนะคะ ค่ะก็ มีความอบอุ่นนะคะอย่างที่ทราบกันนะคะสองคืนนั้นยอดรวม หกแสนสี่หมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบสามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ มีเศษ นะคะ วันนี้คนเยอะมากนะคะ อีกสักคนละยี่สิบสามสิบคนละร้อยเนี่ย ประมาณห้าหมื่นกว่าบาทเนี่ยคงจะได้เนาะ ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมคะ ขอเสียงหนักแน่นหน่อยได้ไหมคะ และจะได้จากตรงไหนล่ะ ฮะ ฮะ อ๋อ ได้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  ค่ะโอ้มาแล้วหนึ่งร้อย ขอบพระคุณมากค่ะค่ะ นะคะอ้าวไอ้หนูหนูน้องๆใครที่อยู่ว่าง บาทก็ได้นะคะ มีบาทหรือมีอะไรคนที่ที่ที่ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ยังไม่ได้เต้นยังไม่อะไรนะรวบรวมกันให้ครบห้าหมื่นบาทนี่คือน้ำใจจากแฟนคลับศรรามทุกๆคนนะคะเดี๋ยวจะได้ชมการแสดงกันต่อไปอีกยาวนานเลยเดี๋ยวฟังอีกสักผลงานเพลงนะคะ เพลงนี้ขอมอบให้กับคนที่รักและก็แอบรักนะคะ โอ้ได้แล้วห้าพัน ขอบคุณมาก ขอบคุณ ค่ะ อยากฟังซ้ำ เลยค่ะ อยากฟังซ้ำคำที่เธอบอกฉัน คืนนั้นจำได้ ไหม กระซิบที่หู สะเทือนถึงใจ ยังจำไว้เรื่อยมา อยากฟังซ้ำคำที่เธอบอกรักรักฉันมากนักหนา เสมือนชีวิตเสมือนดวงตา คำนี้น่ารักจัง บทเพลง หวานซึ้งฟังครั้ง หนึ่งไม่พอ อยากฟังซ้ำฟังต่อสักหนึ่งหนึ่งครั้ง บอกอีกสักครั้งว่าจะยังจดจำจำถ้อยคำฝากฝัง กระซิบสิคะ จะเอียงหูฟัง ยังรักฉันหรือเปล่า ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกบาททุกสตางค์นะคะวันนี้ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ บทเพลง หวานซึ้งฟังครั้งหนึ่งไม่พอ อยากฟัง ฟังต่อสักอีกหนึ่งครั้ง บอกอีกสักครั้งว่าจะยังจดจำจำถ้อยคำฝากฝัง กระซิบสิคะจะเอียงหูฟัง ยังรักฉันหรือเปล่า
เราไปรับพี่น้องครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ใจจากงานครับมากน้อยไม่เป็นไรครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ เห็นไหมนี่แหละน้ำใจแฟนคลับศรรามทุกๆท่านนะคะ ค่ะขอโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆทุกๆคนเลยนะคะน่ารักมาก เลยมาจากหลายๆสถานที่นะคะเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เมื่อก่อนนี้นะคะท่านเคยรักมนตรีมนลักรักดวงแก้วจันเมียน้อยลูกท่าเรือ รักกันจนเรื่อยๆมาจนมีศรรามน้ำเพชรให้ท่านรักและอีกไม่ช้าก็จะมี ศรรามสองมาแล้ว ถ้าหากว่าตาศาสตร์ยายแก้ว ยังไม่ไปขายถ่านซะก่อน รับรองท่านได้มีความสุขกับชุดเล็กแน่นอนเลย นะคะก็กราบขอบพระคุณมากเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณ ขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวใครนะคะเดี๋ยวยังมากันเรื่อยๆหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆสายทานน้ำใจสายทานศรัทธาของท่านผู้ชมแฟนคลับทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวถ้าหากว่าใครยัง มามาไม่ถึงมาไม่ครบไม่เป็นไรเดี๋ยวทางด้านหลังเวทีก็ได้นะคะช่วงนี้ เมื่อแฟนคลับทุกๆท่านนะคะให้ความรักความเมตตากับศรรามน้ำเพชรแล้วปีหนึ่งก็มีครั้งเดียว ที่เรามีครูบาอาจารย์เราก็ต้องไหว้ครูกัน นะคะเพราะฉะนั้น เมื่อแฟนคลับ มาให้กำลังแรงใจ กับศิลปินศรรามน้ำเพชร เพราะฉะนั้น พระคุณนี้ไม่มีวันที่จะลืมได้ ศรรามน้ำเพชร ก็จะมีสิ่งที่ตอบแทนให้ความสุข กับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่าน ขอเสียงปรบมือให้กับโชว์ชุดพิเศษสำหรับแฟนคลับศรรามน้ำเพชรทุกๆท่านเลยค่ะ